โอเค วันนี้ work from home แต่ว่าจะพาไปเดินห้างตอนพักกลางวัน เพราะว่าไม่มีข้าวกิน กิน coffee shop จากแถวเนี้ยมาหลายวันแหละ แล้วตอนนี้ก็คืออยากไปเดินห้าง อยากไปรู้ว่าในห้างเป็นยังไงบ้าง นะ จะมีคนหรือเปล่า เพราะว่า ตอนเนี้ยก็คือเขาห้ามกินข้าวนอกบ้านใช่ไหม คือซื้อกลับได้อย่างเดียว ซื้อกลับบ้าน ซื้อกลับบ้าน แล้วตอนเนี้ยคนมันก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปบ้านนอกบ้านอะนะ แบบเราอะเรายังไม่ค่อยอยากไปห้างเลยอะก็จะสั่ง Delivery หรือไม่ก็จะไปซื้อตาม Coffee Shop แล้ววันนี้จะเป็นการไปเดินห้างครั้งแรกในรอบ 2-3 อาทิตย์ เพราะว่าอันนี้มันกลับมาเป็นที่เฟส2ได้ 2 อาทิตย์แหละ เพราะว่า หลังจาก 9 เดือนที่ไม่มีเคสเลย 9 เดือนนะ9 เดือนไม่มีเคสเลยเป็นศูนย์ แล้วอยู่ดีก็มีเคสกลับมาประมาณ 10 คน 20 คนมาเรื่อยๆ ประมาณ 2 อาทิตย์ หลังจากนั้นเขาก็เลยประกาศกลับมาเป็นเฟส2ซึ่ง ก็คือห้ามรวมตัวกัน ห้ามกินข้าวนอกบ้าน ไปเยี่ยมญาติก็จะไปได้แบบ 2 คน 2 ครอบครัว เอ้ย อย่าใช่สองคนในบ้านอาม่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือห้ามไปเยอะกว่านั้น แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน ที่ห้างว่าจะคนเยอะขนาดไหน ส่วนตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยวถึงห้างแล้วให้ดูอีกทีนึง สถานีรถไฟเงียบเหงามาก แต่ก็เข้าใจแหละนะว่ามันเป็นวันทำงานใช่ไหมเวลาทำงาน แต่ก็ คนก็ไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วอะคน work from home เนาะ แต่ก็จะมีพวกป้าๆที่ยังมาจ่ายตลาดอยู่ มาสังสรรค์ แต่ว่าประเด็นคืออันเนี้ยสถานีเนี้ยมันเป็นสถานีใหญ่นะ คือเป็นสถานีที่สองสายรถไฟตัดกันอะก็คือ ไม่ใช่สถานีทางผ่านอะเป็นสถานีใหญ่interchange เลยอะแล้วก็มีห้าง เดี๋ยวจะพาไปดูในห้างนะ แต่ตอนนี้คือ รถไฟเงียบเหงามาก ไปไหน รายงาน ถามยากจัง ทำไมคิวเยอะขนาดนี้ มีโปรหรือเปล่า ส่วนสตาร์บัคเงียบเหงามาก นี่ อันนี้ร้านอาหารไทยนะ ตุกตุกชา แต่ว่ายังไม่เคยกินเลยอะมันแพง โรงหนังก็ยังมีคนนะ ยังมาดูหนังกันอยู่ ซื้อของกินกลับบ้านไง ในอีเซตัน เงียบไหม ซึ่งปกติโซนนี้จะคนเยอะมากเลยนะ เพราะว่าโซนเด็ก วันนี้เงียบเหงา กลับบ้าน ได้มาแล้ว ได้อะไรมา ได้ข้าวหน้าเป็ดกับชานมไข่มุก เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการซื้อของถูกที่นี่ให้ฟัง ก็คือชานมไข่มุกเนี่ยได้มาด้วยราคา 70 กว่าเซนน่ะ ก็ประมาณ 20 10 ประมาณ 15 ถึง 20 บาทได้มั้ยใช่ไหมอ่ะ ใช่ใช่ใช่คือไม่ถึง 20 บาทอ่ะ เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีว่าซื้อของถูกยังไง แล้วก็ข้าวหน้าเป็ด แต่ข้าวหน้าเป็ดอันนี้ก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ถูกอยู่ดี เพราะว่า ซื้อไม่ได้ซื้อในห้าง แต่ว่าเป็นข้างนอก แล้วก็มันก็จะมีโปรแบบนี้มาเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงบ้านมาดูกัน อันนี้เผื่อใครอยากเห็นทางเดินกลับบ้าน ซึ่ง ที่เนี่ยมันก็สะดวกสบายนะ เพราะว่า ส่วนมากบ้านก็จะเป็นตึกใช่ไหม อันนี้ก็จะเดินลัดใต้ตึก ไม่โดนแดด ไม่โดนฝนอะไรเลย สะดวกนิดนึง เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าแบบว่า เดินถึงอะ เดินถึงเวลาประมาณไม่เกิน 5 นาที ซึ่งลานกิจกรรมอะไรเงี้ยก็จะปิดหมดพันเทปไว้ห้ามใช้ ทุกสิ่ง แต่สนามเด็กเล่นยังใช้ได้นะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนอ่ะ อาจจะมีหลังเย็นๆเลิกเรียนผู้ปกครองกลับบ้านไหมนะ ไม่แน่ใจ ส่วนคอร์ตบาสสนามบาสก็ ยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าก็นะ ไม่ค่อยมีคนหรอก เก็บตัวทุกคนเก็บตัว บ้านที่เป็นตึกเขาก็จะตากผ้ากันแบบ เห็นปะ ตามสไตล์ที่เห็นกันในเน็ตเนาะ ของตากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เห็นไหม ตากกันนอกบ้าน แล้วก็จะมีแบบว่าร่วงอ่ะ อันนี้ไม่ร่วง อันนี้ไม่ร่วง ตอนแรกคิดว่า ชุดชั้นในร่วงลงมา เพราะปกติก็จะมีร่วงมาตามพื้นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ อ่ะ พอหมดซอกตึกก็จะ เจอกับความเป็นจริงนะคะ แดดแรงแบบว่า แสบทรมานอะที่เนี่ย พูดจริง นี่เป็นทางลัดเข้าบ้าน ถ้างั้นก็คือต้องไปเดินอ้อมหนึ่งรอบอะ อันนี้ดีนิดนึง เขาเพิ่งมาทำใหม่นะทางเนี่ย คือ พี่อยู่มานานแล้ว แต่ทางเนี่ยเพิ่งจะ มาทำให้ใหม่ตัดจากเส้น ที่เดินผ่านใต้ตึกอะ เพราะว่าเหมือนแบบน่าจะมีคนคอมเพลนว่าแบบ ไม่งั้นคือเดินกลับมาจากห้างไงใช่ไหมก็ต้องไปเดินอ้อมรอบ เพราะมันจะมีบ้าน ทางขวา นี้อยู่หลายๆหลัง ซึ่ง อาจจะต้องเดินรอบนึง เขาก็เลยมาตัดถนนให้เดินทางนี้ ง่ายขึ้นเพราะข้างหลังเนี่ย ไอ้ของเราเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ข้างหลังไง คือจะได้ไม่ต้องไปเดินอ้อมรอบถนนน่ะ นึกออกปะ แต่อันนี้ก็ร้อนนะ แต่ก็ดีนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันเดินใกล้หน่อย โอเค ถึงบ้าน ถึงบ้าน ถึงบ้านแล้ว
ข้าวหน้าเป็ด 3.5 ก็ประมาณ 80 ชานมไข่มุก 79 เซนต์ก็ไม่ถึง 20 บาทอะ รวมแล้วก็100แต่ประเด็นคือที่จะมาเล่าก็เพราะว่าใช้โค้ดจาก Shopee ตอนนี้ Shopee มันก็จะชอบมีโปรโมชั่นต่างๆ เดี๋ยวจะแปะให้ดู